สวัสดีครับเนติธรรมมหาชนนะครับเรามาดู เกี่ยวกับหารือความแตกต่างระหว่าง ปฏิบัติราชการแทนและรักษาราชการแทนครับหนังสือกพรด่วนที่สุดนร 1206/99 นะ23 กุมภาพันธ์ 60 นะฮะ สำนักงานกพรได้นำเรื่องดังกล่าวเข้าคณะอนุกรรมการอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เห็นว่าโดยที่การปฏิบัติราชการแทนและการรักษาราชการแทนได้มีกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 อันนี้ก็คือการปฏิบัติราชการแทนและการรักษาราชการแทนตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับซึ่งการปฏิบัติราชการแทนก็ดีการรักษาราชการแทนก็ดีในหน่วยงานของรัฐมีหลายกฎหมายที่บัญญัติเรื่องนี้ไว้ก็ไปใช้เรื่องนั้น นะครับอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไปใช้พรบเทศบาลพรบอบต.แล้วแต่ประเภทของตัวเองเลยจะไม่นำพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินมาใช้นะครับเพราะว่า เป็นกรณีที่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะแล้วนะครับ เรามาดูเบื้องต้นก่อนนะฮะข้อ1ฮะ ในหมวด 5 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติมได้มีการกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการแทนไว้ดังนี้ มาตรา 38 กำหนดว่าอำนาจในการสั่งการอนุมัติการอนุญาต การปฏิบัติราชการและ หรือการดำเนินการอื่น ที่ผู้ดำรงตำแหน่งใดจะพึงปฏิบัติหรือดำเนินการตามกฎหมายกฎระเบียบประกาศหรือคำสั่งใด หรือมติของคณะรัฐมนตรีในเรื่องใด อันนี้ก็คือพูดถึง ผู้ดำรงตำแหน่ง กับฐานของการใช้อำนาจว่ามีที่มามาจากในที่ใดบ้างก็คือกฎหมาย กฎระเบียบประกาศคำสั่งและก็มติครม.นะครับนี่พูดถึงสองส่วนนี้ก็คือผู้ดำรงตำแหน่งกับฐานของการ ให้อำนาจตำแหน่งนั้นใช้อำนาจนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นอำนาจจะเป็นสั่งการอนุญาตอนุมัติโดยราชการเงินอื่นใดก็ว่ากันไปนะฮะก็คือการสั่งในเกี่ยวกับระบบราชการนั่นแหละ ต่อมาครับถ้ากฎหมายกฎระเบียบประกาศหรือคำสั่งนั้น หรือมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องนั้น มิได้กำหนดเรื่องการมอบอำนาจไว้เป็นอย่างอื่น หรือมิได้ห้ามเรื่องการมอบอำนาจไว้ อันนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่า กฎหมายที่เป็นฐานอำนาจนะฮะในการใช้อำนาจนั้นนะครับ ไม่ได้บอกว่า อย่าไม่ได้ห้ามเรื่องการมอบอำนาจไว้ให้บอกว่าอย่ามอบอำนาจให้ใครนะ ไอ้ตามกฎหมายตามระเบียบเนี่ยเขียนไว้เลยสงวนอำนาจไว้ว่าเฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งนั้นเท่านั้นที่จะ ใช้อำนาจห้ามมอบนะฮะหรือ ไม่ได้กำหนดเรื่องมอบอำนาจไว้เป็นอย่างอื่นกำหนดเรื่องมอบอำนาจไว้อย่างเช่น มติครม.หรือประกาศบอกระบุเจาะจงว่าถ้าจะมอบต้องมอบให้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ อย่างนี้นะครับ ก็ให้เป็นไปตามนั้นเลยแต่ถ้าไม่ได้เขียนไว้นะครับก็ต้องเป็นไปตามมาตรา 38 นะฮะซึ่งที่กล่าวต่อไปว่าผู้ดำรงตำแหน่งนั้นอาจมอบอำนาจให้ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นในส่วนราชการเดียวกัน หรือส่วนราชการอื่นหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ปฏิบัติราชการแทนได้ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้า ในเรื่องกฎหมายหรือกฎหรือมติครม.ที่เป็นฐานอำนาจในการใช้อำนาจนั้นไม่ได้ห้ามเรื่องการมอบอำนาจไว้นะฮะหรือไม่ได้ระบุเกี่ยวกับการมอบอำนาจไว้ว่าต้องมอบให้คนนั้นคนนี้ไว้เป็นอย่างอื่นแล้วเนี่ยนะครับก็เอามาตรา 38 นี้ไปใช้บังคับ ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาหมายความว่ามาตรา 38 นี้ต้องใช้หรือดูคู่กับพระราชกฤษฎีกา นะครับต่อมาครับมาตรา 39 กำหนดว่าเมื่อมีการมอบอำนาจแล้วผู้รับมอบอำนาจมีหน้าที่ต้องรับมอบอำนาจนั้น นะฮะ กฎหมายกำหนดเลยว่ามีอำนาจ นะผู้รับเมื่อมีการมอบอำนาจแล้วผู้รับมอบอำนาจจะปฏิเสธไม่ได้ผู้รับมอบอำนาจมีหน้าที่ต้องรับมอบอำนาจนั้น โดยผู้มอบอำนาจจะกำหนดให้ คนมอบนะจะให้ผู้รับมอบอำนาจมอบอำนาจให้ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นปฏิบัติราชการแต่ต่อไป โดยจะกำหนดหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขในการใช้อำนาจนั้นไว้ด้วยหรือไม่ก็ได้ ก็หมายความว่า มอบอำนาจช่วงได้นั่นเอง นะครับโดยกำหนดหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขในการใช้อำนาจนั้นก็ได้กำหนดหลักเกณฑ์อย่างเช่นถ้าจะมอบต่อต้องมอบให้ไม่ต่ำกว่าข้าราชการระดับนั้นระดับนี้อะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่ในกรณีการมอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดคณะรัฐมนตรีจะกำหนดหลักเกณฑ์ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องมอบอำนาจต่อไปให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดก็ได้ กฎหมายก็บอกว่าในกรณีที่ผู้ทรงอำนาจนะฮะหรือผู้มอบอำนาจจะมอบให้ผู้ว่าครม.อาจจะกำหนดหลักเกณฑ์ให้ ผู้ว่าเนี่ยมอบให้รองปลัดจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ก็ไปดูมติครม.ก็คือมาตรา 39 เนี่ย พูดถึงเรื่องอำนาจช่วงนะฮะแล้วก็หลักเกณฑ์อำนาจของคณะรัฐมนตรีในการมอบอำนาจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ มาตรา 40 บอกว่า ในการมอบอำนาจให้ผู้มอบอำนาจพิจารณาถึง การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ความรวดเร็วในการปฏิบัติราชการ การกระจายความรับผิดชอบตามสภาพของตำแหน่งของผู้รับมอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจต้องปฏิบัติหน้าที่ที่รับมอบอำนาจตามวัตถุประสงค์ของการมอบดังกล่าว หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า เขียนหลักเกณฑ์กว้างๆในการใช้ดุลพินิจของ ผู้มอบครับว่า โอเคละถึงแม้ว่ามีพระราชกฤษฎีกากำหนดว่าการมอบ ต้องมอบอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามต้องคำนึงถึงมาตรา 40 ด้วย นะครับ แล้วก็ผู้รับมอบเนี่ยก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ ให้ บรรลุตรงตามวัตถุประสงค์ของการมอบ ก็คือมอบไปแล้วต้องใช้ แล้วก็ต้องใช้ให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์นั่นเอง และเมื่อได้มอบอำนาจแล้ว ผู้มอบอำนาจมีหน้าที่กำกับดูแลและติดตามการปฏิบัติราชการของผู้รับมอบอำนาจ และให้มีอำนาจแนะนำหรือแก้ไขการปฏิบัติราชการของผู้รับมอบอำนาจได้ มอบไปแล้วผู้มอบอำนาจยังมีหน้าที่ต้องกำกับดูแลติดตามผลการปฏิบัติงาน และมีอำนาจแนะนำแก้ไขการปฏิบัติราชการให้ถูกต้องได้ ตามมาตรา 40 ไม่ใช่มอบแล้วมอบเลย นะครับ อันนี้มาตรา 40 กพร.บอกว่าจากบทบัญญัติดังกล่าวจะเห็นได้ว่ากฎหมายได้บัญญัติให้ผู้ดำรงตำแหน่งใด มีหน้าที่ต้องปฏิบัติหรือดำเนินการตามกฎหมายกฎระเบียบประกาศหรือคำสั่งใด หรือมติของคณะรัฐมนตรีในเรื่องใด ถ้ากฎหมายกฎระเบียบประกาศคำสั่ง หรือมติของคณะรัฐมนตรีได้กำหนดเรื่องการมอบอำนาจไว้เป็นอย่างอื่นหรือห้ามมิให้มีการมอบอำนาจไว้ในเรื่องนั้นแล้ว การดำเนินการของผู้ดำรงตำแหน่งนั้นก็ต้องเป็นไปตามที่กำหนด กฎที่กฎหมายกำหนดที่กฎหมายเฉพาะกำหนด นะฮะดังที่เราคุยกันเป็นภาษา พูดไปแล้วนะฮะ แต่ถ้ากฎหมายกฎระเบียบประกาศคำสั่งหรือมติครม.มิได้กำหนดเรื่องการมอบอำนาจไว้เป็นอย่างอื่นหรือมิได้ห้ามเรื่องการมอบอำนาจไว้ ผู้ดำรงตำแหน่งนั้นอาจจะมอบอำนาจของตนในเรื่องหนึ่งหรือหลายเรื่อง ให้ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นในส่วนราชการเดียวกันหรือส่วนราชการอื่นปฏิบัติราชการแทนผู้มอบอำนาจได้ก็คือมอบ เป็นส่วนราชการเดียวกันหรือ ราชการอื่นได้นะฮะ โดยในการมอบอำนาจนั้น ผู้รับมอบอำนาจจะต้องพิจารณาถึงการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนความรวดเร็วในการปฏิบัติราชการการกระจายความรับผิดชอบตามสภาพของตำแหน่งของผู้รับมอบอำนาจ และเมื่อผู้มอบอำนาจได้มอบอำนาจให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งใดแล้วผู้มอบอำนาจจะปฏิเสธไม่รับมอบอำนาจนั้นไม่ได้ กล่าวคือผู้รับมอบอำนาจมีหน้าที่ผู้รับมอบนะมีหน้าที่ต้องรับมอบอำนาจนั้น และมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติราชการในอำนาจที่ได้รับมอบอำนาจ ภายในขอบวัตถุประสงค์ของการมอบอำนาจจนกว่าคำสั่งมอบอำนาจนั้นจะสิ้นผลลงหรือผู้มอบอำนาจมีคำสั่งเพิกถอนการมอบอำนาจนั้น แต่หากการมอบอำนาจยังไม่สิ้นผลลงหรือมีคำสั่งเพิกถอนการมอบอำนาจนั้นแล้วนะฮะ ไม่ว่าผู้ดำรงตำแหน่งที่มอบอำนาจจะมาปฏิบัติราชการหรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ตาม ผู้รับมอบอำนาจก็ยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติราชการแทนผู้มอบอำนาจในเรื่องที่รับมอบอำนาจนั้นอยู่ ย้ำอีกนะครับไม่ว่าผู้ดำรงตำแหน่ง ที่มอบอำนาจคือคนมอบนะจะมาปฏิบัติราชการหรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ตาม ผู้รับมอบอำนาจก็ยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติราชการแทนผู้มอบอำนาจในเรื่องที่รับมอบอำนาจนั้นอยู่ เห็นไหมครับอันนี้สำคัญนะครับหลายคนสับสนอยู่นะทั้งนี้ในการมอบอำนาจดังกล่าวผู้มอบอำนาจ อาจกำหนดให้ผู้รับมอบอำนาจสามารถมอบอำนาจต่อให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นปฏิบัติราชการแทนต่อไปก็ได้ หรือจะกำหนดหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขในการใช้อำนาจของผู้รับมอบอำนาจด้วยก็ได้ และถึงแม้ว่าผู้มอบอำนาจจะมอบอำนาจนั้นให้แก่ผู้รับมอบอำนาจไปแล้วก็คือถ้ามอบไปแล้วนะผู้มอบอำนาจก็คือคนทรงอำนาจตามกฎหมายหรือมติครม.หรือกฎนะฮะ ผู้รับมอบอำนาจผู้มอบอำนาจนะผู้มอบอำนาจยังคงมีหน้าที่ในการกำกับติดตามดูแลและติดตามผลการปฏิบัติราชการของผู้รับมอบอำนาจ รวมทั้งมีอำนาจแนะนำหรือแก้ไขการปฏิบัติราชการของผู้รับมอบอำนาจด้วย สำหรับการลงนามของผู้รับมอบอำนาจจะต้องลงนามปฏิบัติราชการแทนผู้ดำรงตำแหน่งที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงนะก็คือ ลงนามปฏิบัติราชการแทนผู้ดำรงตำแหน่งที่เป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงเช่น ในกรณีที่อธิบดีมอบอำนาจในการดำเนินการให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดหากผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นเป็นผู้ใช้อำนาจที่รับมอบอำนาจมา ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องลงนามว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนอธิบดีเป็นต้น ทั้งนี้ หลักเกณฑ์การดำเนินการมอบอำนาจตามบทบัญญัติ นั้นได้มีการกำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการมอบอำนาจพ.ศ. 250 แล้ว นะฮะ ก็จะได้รู้ว่าเป็นการใช้อำนาจตัวเองหรือเป็นการใช้อำนาจที่ได้รับมอบมานะครับ ข้อ2ครับในหมวด6แห่งพระราชบัญญัติเปรียบบริหารการแผ่นดินปี234และแก้ไขเพิ่มเติมได้มีการกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับการรักษาราชการแทนของผู้ดำรงตำแหน่งเลขานุการกรมหรือหัวหน้าส่วนราชการตามมาตรา33วรรค2ไว้ดังนี้ มาตรา 47 ในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งเลขานุการตามมาตรา 33 วรรค 1หรือหัวหน้าส่วนราชการตามมาตรา 33 วรรค 2หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้นะก็คือไม่มีกับมีแต่ไม่ปฏิบัติราชการได้นะให้อธิบดีแต่งตั้งข้าราชการในกรมคนหนึ่งซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้ากองหรือเทียบเท่าเป็นผู้รักษาราชการแทนทั้งนี้ ให้นำความในมาตรานี้มาใช้บังคับแก่ส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมด้วยโดยอนุโลม มาตรา 48 บอกว่าให้ผู้รักษาราชการแทนตามความในพระราชบัญญัตินี้มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ซึ่งตนแทนสำหรับกรณีที่ผู้ดำรงตำแหน่งใดหรือผู้รักษาราชการแทนผู้ดำรงตำแหน่งนั้นมอบหมายหรือมอบอำนาจให้ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นปฏิบัติราชการแทน ให้ผู้ปฏิบัติราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ซึ่งมอบ หมายหรือมอบอำนาจ ทั้งนี้ในกรณีที่มีกฎหมายอื่นแต่งตั้งให้ผู้ดำรงตำแหน่งใดเป็นกรรมการหรือให้มีอำนาจหน้าที่เรื่องใดผู้รักษาราชการแทนหรือผู้ปฏิบัติราชการแทนมีอำนาจปฏิบัติหน้าที่กรรมการหรือมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ดำรงตำแหน่งนั้น ในการรักษาราชการแทนหรือปฏิบัติราชการแทนด้วยแล้วแต่กรณีเรามาดูส่วนบทขยายครับจากบทบัญญัติดังกล่าวจะเห็นได้ว่าการรักษาราชการแทนนั้นจะใช้ก็เฉพาะกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งตามที่พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี 34และที่แก้ไขเพิ่มเติมกำหนดไว้ หรือ มีนะมีผู้ดำรงตำแหน่งนะมีผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวแต่ผู้ดำรงตำแหน่งนั้นไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ผู้ดำรงตำแหน่งที่พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน กำหนดไว้ก็มีอำนาจแต่งตั้งนะ ก็มีอำนาจแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งตามที่กฎหมายกำหนดไว้ให้รักษาราชการแทน นะก็คือกฎหมายก็จะเขียนไว้ใคร มีอำนาจแต่งตั้ง ผู้ ที่จะเป็นผู้รักษาราชการแทนนั่นเองเช่นในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งเลขานุการกรมตามมาตรา 33 วรรค 1หรือหัวหน้าส่วนราชการตามมาตรา 33 วรรค 2หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้อธิบดีแต่งตั้งข้าราชการในกรมคนหนึ่งซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้ากองหรือเทียบเท่าเป็นผู้รักษาราชการแทนทั้งนี้ผู้รักษาราชการแทนจะมีอำนาจเช่นเดียวกันกับผู้ดำรงตำแหน่งที่ตนไปแทนกล่าวคือถ้าผู้ดำรงตำแหน่งนั้นมีอำนาจเช่นใดผู้รักษาราชการแทนก็จะมีอำนาจทำการแทนเช่นนั้น และเมื่อผู้ดำรงตำแหน่งนั้นสามารถปฏิบัติราชการได้หรือมีผู้ดำรงตำแหน่งนั้นแล้วการรักษาราชการแทนย่อมสิ้นสุดลงนะ แตกต่างกันนะเมื่อผู้ดำรงตำแหน่งนั้นสามารถปฏิบัติราชการได้ก็คือตัวจริงเขาสามารถทำงานได้ หรือมีผู้ดำรงตำแหน่งนั้นแล้วก็คือตัวกรณีที่ว่างแล้วตัวจริงเข้ามาแล้วการรักษาราชการแทนย่อมสิ้นสุดลง นะครับ ฉะนั้นมีตัวอย่างของกรมอุตุนิยมวิทยานะ ในกรณีที่ผู้อำนวยการสำนักไม่อาจปฏิบัติราชการได้แล้ว ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้รักษาราชการแทนในตำแหน่งดังกล่าว จึงจะต้องปฏิบัติตามมาตรา 47 วรรค 1 ประกอบมาตรา 48 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารการแผ่นดิน ลงนามในหนังสือว่ารักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักนั่นเองครับ โอเคนะครับ หนังสือไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ 1 สู่